ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับได้มอบเครื่องอุปโภคและบริโภคให้แก่ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยรวมไปถึงกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับ นายชรัตน์บุญณศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามพร้อมด้วยนางรัชดาบุญณศาสตร์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวนกว่า100ชุดพร้อมอาหารปรุงสุกมอบแก่ครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อยกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดนางพิมพ์ตำบลบางขันแตกอำเภอเมืองสมุทรสงครามสำหรับเครื่องอุปโภคบริโภคนั้นได้รับการสนับสนุนจากเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ทางนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสงครามได้มอบเงินกองทุนพัฒนาเด็กชนบทในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 20 ทุนทุนละ 2,000 บาทแก่เด็กก่อนวัยเรียนที่มีครอบครัวยากจนและด้อยโอกาส โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามครับกล่าวถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ในประเทศไทยว่าขณะนี้ยังถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับโดยทางจังหวัดสมุทรสงครามนั้นเป็นจังหวัดที่ล้อมรอบด้วยพื้นที่สีแดงเข้มประชาชนยังต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปทำงานอย่างต่อเนื่องมาตรการที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็คือการสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงไปยังพื้นที่เสี่ยงงดกิจกรรมสังสรรค์สร้างจิตสำนึกให้ตนเองและครอบครัวขอให้ตัวแทนชุมชนต่างๆนำข้อมูลนั้นไปสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของตนเองสร้างความเข้าใจซึ่งต้องร่วมมือร่วมใจกันในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้นะครับ